สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของใช้สารพัดอย่างรอบตัวเราเลยนะครับ ตั้งแต่เมาส์คอมพิวเตอร์ไปจนถึงชิ้นส่วนรถยนต์ วันนี้เราจะมาผ่าโครงสร้างของแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกกันครับ เป็นเทคโนโลยีที่อาจจะดูซับซ้อน แต่บอกเลยว่าน่าทึ่งมากๆ เคยลองหยิบจอยเกม เคสโทรศัพท์ หรือแม้แต่ฝาขวดน้ำขึ้นมาดู แล้วสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ของพวกนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาเป็นล้านๆชิ้นได้ยังไง โดยที่ทุกชิ้นมันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย คำตอบของคำถามนั้นนะครับ ซ่อนอยู่ในกลไกสุดมหัศจรรย์ที่เรากำลังจะไปสำรวจกันนี่แหละ เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลย ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะ แม่พิมพ์ฉีดพลาสติกก็เหมือนกับเครื่องทำวัฟเฟิลหรือถาดทำน้ำแข็งเวอร์ชั่นไฮเทคนั่นแหละครับ มันคือบล็อกโลหะที่มีความแม่นยำสูงมากๆ รับพลาสติกเหลวร้อนๆเข้ามาทำให้มันเย็นลง แล้วก็ปึ๊ก ขายชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบออกมา เป็นหัวใจของการผลิตจำนวนเยอะๆเลยครับ ในแม่พิมพ์ที่ดูซับซ้อนเนี่ย มันมีระบบหลักๆ อยู่ 5 ส่วนที่ทำงานร่วมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ระบบโครงสร้างแม่พิมพ์ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็คือกระดูกสันหลังที่คอยยึดทุกอย่างเอาไว้ด้วยกัน โครงสร้างนี้ก็จะมีชิ้นส่วนสำคัญๆอย่างแผ่นยึดบนล่างเอาไว้ประกบแม่พิมพ์เข้ากับเครื่องฉีด มีเสานำศูนย์ที่ช่วยให้แม่พิมพ์สองฝั่งประกบกันได้ตรงเป๊ะ แล้วก็มีเสาค้ำยันที่คอยรับแรงอัดมหาศาลครับ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อความแข็งแรงและความแม่นยำสูงสุดนั่นเอง ทีนี้มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเจ้าวงแหวนเล็กๆ ที่เรียกว่า Locating Ring นี่แหละครับ อาจจะดูเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ แต่มันคือเป้าเล็งที่ทำให้หัวฉีดของเครื่องจักรตรงกับรูรับพลาสติกของแม่พิมพ์พอดิบพอดีเลย ถ้ามันพลาดไปแค่นิดเดียวนะครับ พลาสติกอาจจะรั่วออกมา แล้วกระบวนการทั้งหมดก็อาจจะล้มเหลวได้เลย ต่อไปคือระบบที่เป็นหัวใจของการทำงานจริง ๆ ครับ นั่นคือระบบทางวิ่ง ซึ่งเราอาจจะเปรียบมันเหมือนกับเส้นเลือด ที่ลำเลียงพลาสติกเหลวไปยังหัวใจ หรือก็คือส่วนที่สร้างรูปร่างของชิ้นงานขึ้นมาจริง ๆ ในส่วนของหัวใจหรือระบบขึ้นรูปเนี่ย จะมี 2 ส่วนหลักที่ทำงานคู่กัน คือ cavity plate หรือแม่พิมพ์ตัวเมียที่สร้างผิวภายนอกสวยๆ ของชิ้นงาน และ core plate หรือแม่พิมพ์ตัวผู้ที่สร้างรูปทรงข้างใน พอพวกมันประกบกันเหมือนจิ๊กซอว์สองชิ้น ก็จะเกิดเป็นช่องว่างตรงกลาง ซึ่งช่องว่างนั่นแหละครับ ที่จะกลายเป็นรูปร่างของผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ ส่วนระบบเส้นเลือดหรือระบบทางวิ่ง ก็คือเส้นทางที่พลาสติกเหลวร้อนๆเดินทางผ่านครับ เริ่มจาก sprue bushing ที่เป็นปากทางรับพลาสติกเข้ามา ไหลผ่าน runner ที่เป็นเหมือนท่อลำเลียง ไปจนถึง gate หรือประตูทางเข้าชิ้นงานซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุด และก็ยังมี cold slug well ที่เป็นหลุมคอยดักพลาสติกส่วนที่อาจจะเย็นตัวแล้ว เพื่อไม่ให้มันไหลเข้าไปปนในชิ้นงานครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองมาไล่ดูการเดินทางของพลาสติกกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 พลาสติกเหลวถูกฉีดเข้ามาทาง sprue bushing ขั้นตอนที่ 2 เดินทางผ่านท่อ runner ขั้นตอนที่ 3 ถูกบีบให้ผ่าน gate ที่แคบๆเข้าไป และสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ก็จะเข้าไปเติมเต็มช่องว่างระหว่าง cavity และ core จนกลายเป็นชิ้นงานขึ้นมา นี่แหละครับ คือภาพที่แสดงเส้นทางจากวัตถุดิบสู่ผลิตภัณฑ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย พอพลาสติกเหลวเข้าไปเต็มแม่พิมพ์แล้ว ยังมีอีก 2 ขั้นตอนสำคัญที่เรามองไม่เห็นจากข้างนอก แต่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการทำให้พลาสติกแข็งตัวอย่างรวดเร็ว และการนำชิ้นงานที่เสร็จแล้วออกมาจากแม่พิมพ์ครับ เบื้องหลังการทำงานที่เราไม่เห็นมี 2 ระบบที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ด้านซ้ายคือระบบหล่อเย็น จะมีท่อน้ำเย็นวิ่งวนอยู่ในเนื้อเหล็กของแม่พิมพ์ เพื่อดึงความร้อนออกให้เร็วที่สุด ส่วนด้านขวาคือระบบระบายอากาศ ซึ่งเป็นร่องที่เล็กมาก ๆ ที่ขอบแม่พิมพ์ เพื่อให้อากาศที่ติดค้างอยู่ข้างในหนีออกไปได้ครับ ถ้าไม่มีระบบหล่อเย็น การผลิตก็จะช้า แต่ถ้าไม่มีระบบระบายอากาศ ชิ้นงานก็อาจจะมีรอยไหม้ได้เลยนะ และเมื่อชิ้นงานแข็งตัวแล้ว ก็มาถึงหน้าที่ของระบบปลดชิ้นงานครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับมือที่คอยผลักชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วออกมาจากแม่พิมพ์อย่างนุ่มนวลเพื่อเริ่มต้นกระบวนการใหม่อีกครั้ง ระบบนี้ทำงานประสานกันได้เยี่ยมมากครับ Ejector plate จะดันแผง ejector pins หรือเข็มกระทุ้ง ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อดันชิ้นงานออกมา จากนั้น return pin ก็จะทำหน้าที่ดึงทั้งระบบกลับเข้าที่เดิม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชิ้นงานถัดไป เป็นนกลไกที่เกิดขึ้นในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องสร้างระบบที่มันซับซ้อนและต้องแม่นยำขนาดนี้ด้วย นั่นก็เพราะว่าความแม่นยำนี้ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งครับ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อสังเกตที่น่าสนใจ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการสร้างแม่พิมพ์หนึ่งชุดเนี่ยเป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับ ต้นทุนเริ่มต้นอาจจะมีตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลายล้านบาทเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนและขนาดของชิ้นงานครับ ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือการแลกเปลี่ยนกันครับ จากตารางจะเห็นได้ชัดเลยว่า เรายอมลงทุนสูงในช่วงแรก เพื่อแลกกับข้อดีมหาศาลในระยะยาว นั่นก็คือความเร็วในการผลิตที่สูงมาก ความแม่นยำที่ทำให้ทุกชิ้นเหมือนกัน และที่สำคัญคือต้นทุนต่อชิ้นที่ต่ำมากๆ เมื่อเราผลิตในปริมาณมหาศาล สรุปแล้วการฉีดพลาสติกก็เหมือนกับการบรรเลงเพลงของวงออเคสตราเลยครับ ที่ชิ้นส่วนนับร้อยชิ้นในแม่พิมพ์ ต้องทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความแม่นยำระดับไมครอน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งของที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวัน ทีนี้ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ มีชิ้นส่วนพลาสติกอะไรบ้างที่มาจากแม่พิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นรีโมททีวี ปากกา หรือแม้แต่เก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ เบื้องหลังความเรียบง่ายของมันคือวิศวกรรมที่น่าทึ่ง ซึ่งเราได้สำรวจกันในวันนี้นี่เองครับ